สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง บี ที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้กะ เซียนขอนแก่นนะครับกสิมานำเสนอแนวทางของ อ่าของตาใจดีโคราชนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ สอง เดือน ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางงวดที่จะถึงนี่นะครับ วันที่ สอง เดือนห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องกาได้มาแล้วนะครับมื้อนี้เซียนขอนแก่นกสิ มาว่างให้พี่น้องทางช่องนะครับแบ่งปันกับพี่กับน้องทางช่องคือเก่านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สอง เดือน ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตาใจดีโคราชเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ที่ตาใจดีเพิ่นส่งให้มานะครับให้แนวทางมานะครับเซียนขอนแก่นกันได้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับตาใจดีให้มานั่นจะเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนล่างเด้อครับพี่น้องเด้อสองตัวมาตัวมาได้บนล่างนะครับพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับตาใจดีเพิ่นก็ให้ เลขเด่นบนล่างนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ อ่าสิบหกที่ผ่านมาเนาะครับเนาะที่หกเดือนสี่นะครับพี่น้องครับที่ผ่านมาตาใจดีเพิ่นก็ให้ วิ่ง เจ็ดกับวิ่งหกนะครับพี่น้องมาได้บนล่างเด้อครับพี่น้องตาใจดีเพิ่นก็ให้มาเซียนขอนแก่นก็ว่างให้ไปวันที่สามเดือนสี่นะครับพี่น้องงวดที่แล้วนะครับวันที่สิบหกเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รัฐบาลประกาศผลออกมากะ รัฐบาลประกาศผลออกมากะ เข้าไปที่นะครับแนวทางของตาใจดีก็เข้าไปที่วิ่งเจ็ด ล่างนะครับพี่น้องอ่ะ เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เนาะครับอ่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาก็เข้าไปที่วิ่งเจ็ดล่างเนาะครับพี่น้องก็มาที่เจ็ดเก้าล่างนะครับสำหรับงวดประจำวันที่อ่า สิบหกเดือนสี่ที่ผ่านมานะครับพี่น้องอ่าเข้าไปที่วิ่งเจ็ดล่างนะครับพี่น้องมาเจ็ด เก้าล่างเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับตาใจดีโคราชนะครับเขาก็มาตามกันต่อนะครับพี่น้องสำหรับงวดวันงวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้ครับ งวดที่จะถึงนะครับงวดนี้ที่จะถึงนะครับวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะ เขาก็มาเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับพี่น้องเนาะคำเตือนนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่าเสนอนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดอ่าประจำวันที่สิบหกไอ้งวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ย้ำนะครับ เน้นไปที่นะครับพี่น้องครับอ่า จะเน้นไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสนับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับพี่น้องครับอ่ะเข้ากับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเนาะวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตาใจดีได้ได้ตัวใดนั่นค่ะเข้ากับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องรัฐบาลไทยนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับตาใจดีโคราชเด้อครับพี่น้อง ตาเพื่อนไหมานะครับวิ่ง หก กับเจ็ดนะครับวิ่งหกกับเจ็ดบนล่างนะครับพี่น้องตาใจดีเพิ่นบอกว่าเพิ่นชอบ วิ่งหกนะครับเพิ่นชอบวิ่งหกล่างเด้อครับพี่น้องเด้อ ตาใจดีเพิ่นบอกว่าชอบวิ่งหกล่างเด้อครับพี่น้อง ชอบวิ่งหกล่างนะครับพี่น้องครับ สำหรับเซียนขอนแก่นก็ ลงให้วันที่ สิบ สิบเก้านะครับพี่น้อง วันที่ลงให้วันที่สิบเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ เซียนขอนแก่นลงให้วันนี้เนาะครับวันที่สิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดนะครับตาใจดี เน้นไปที่วิ่งหกนะครับวิ่งหกล่างวะครับครับ ตาใจดีเพิ่นบอกว่าวิ่งชอบวิ่งหกล่างเด้อครับพี่น้องครับอ่ะเพิ่นไม่ได้จับคู่ให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่า เซียนขอนแก่นกับสิมาจับคู่ให้คือเก่าเนาะครับพี่น้องอ่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นปะทะตาใจดีโคราชนะครับอ่ะสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ นะครับพี่น้องงวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเซียนขอนแก่นนะครับรัฐบาลไทย เลขเด่นบนล่างนะครับ ปะทะตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นปะทะตาใจดีโคราชนะครับพี่น้อง หลักสิบนะครับเจ็ดกับหกนะครับพี่น้องหลักหน่วยสามกับสองนะครับพี่น้อง หลักหน่วยสามกับสองเด้อครับพี่น้องอ่ะสำหรับเลขเด่นหลัก หลักสิบนะครับเจ็ดกับหกนะครับพี่น้องหลักหน่วยสามกับสองนะครับ จับคู่นะครับพี่น้องจับคู่อ่ะ จับคู่เลยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของขอนแก่นจับคู่อ่ะ นะครับอ่ะ หลักสิบถ้าเจ็ดมาก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสองนะครับพี่น้องถ้าหลักสิบถ้าหลักสิบหกมาก็คือหกสาม หกสองนะครับเซียนขอนแก่นกับเจาะหายเน้นๆไปที่อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่น จอเน้นๆให้นะครับพี่น้องเน้นๆไปเน้นๆไปที่ เจ็ดสองแล้วก็หกสองนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชปะทะเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะ พี่น้องครับอ่ะแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องครับสูตรอ่าที่สามนะครับเซียนขอนแก่นก็ได้เจ็ดกับหกคือกันนะครับกับตาใจดีโคราช ที่นี่เซียนขอนแก่นก็มาจับชนกันเลยนะครับกับ หลักหน่วยสามกับสองหลักสิบ เจ็ดกับหกนะครับตาใจดีโคราชปะทะเซียนขอนแก่นนะครับสูตรที่สามก็ชนกันครับตาใจดีโคราชเด้อครับชนกันที่เจ็ดกับหกนะครับน้องสูตรที่สามนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะ พี่น้องครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องครับครับไปในช่อง YouTube กับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับพี่น้องแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับมันจะสิเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องก็จิ้ม กดติดตามไปเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับอ่าสิได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel นะครับพี่น้อง <coughs> บี ที Channel เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่าไว้ให้พี่น้องได้พิจารณานะครับอ่าเป็นแค่แนวทางเด้อครับสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตาใจดีโคราชปะทะเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่า สูตรของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรสามกับชนกันกับตาใจดีคือเก่านะครับหกกับเจ็ดคือเก่าอีกแล้วครับพี่น้องอ่ะ เฮากับมา ติดตามกันกับเซียนขอนแก่นนะครับติดตามเซียนขอนแก่นด้วยครับติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นว่างอย่างลงไปกะพี่น้องก็จะได้เห็นก่อนอ่าท่านใดที่ว่าติดตามก็อย่าลืมนะครับติดตามเอาไว้นะครับมีทั้งอ่า หุ้นน้อยรวมให้ติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อมีทุกมือนะครับสำหรับหุ้นน้อยรวม อ่าสำหรับรัฐบาลไทยเฮากะมาตามกันได้คือกันนะครับคือเก่านะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่จะถึงนี่นะครับวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาติดตามกันมาดูมาเบิ่งมาแย่งกันเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับอ่าเซียนขอนแก่นนะครับก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ตั้งช่องนะครับสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเด้อครับพี่น้องงวดที่จะถึงวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเดินทางไกลนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง คลิปนี้กับเซียนขอนแก่นกับฝากพี่ฝากน้องไม่แต่เพียงตอนนี้นะครับพอกันไหมคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ